คุณผู้ชมคะและสถานการณ์เกี่ยวข้องกับโรฮิงญานะคะได้เห็นคลิปที่เผยแพร่ออกมาโดยองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนและสื่อต่างประเทศ ผู้ชายสองคนแต่งตัวเป็นทหารเมียนมาออกมาพูดค่ะว่าถูกบังคับให้ต้องสังหารคนโรฮิงญานะคะซึ่งเรื่องนี้ก็มีข้อสังเกตว่าสองคนนี้อาจจะอยู่ภายใต้การดูแลของศาลอาญาระหว่างประเทศ ขณะที่อดีตนายทหารเมียนมาระบุว่าอาจจะเป็นการถูกบังคับให้พูดจึงออกมาสื่อสารในรูปแบบนี้ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
องค์กรสิทธิมนุษยชนและสื่อต่างชาติเปิดเผยคลิปวิดีโอที่บันทึกโดยกองทัพอารักันเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ชายสองคนแต่งกายด้วยชุดทหารเมียนมา ระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารชาวโรฮิงญา
ကျွန်တော်တို့အမိန့်ပေးရဗျမဲမဲမြင်လဲအကုန်ပစ်တန်ကြလဲအကုန်ပစ်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့
ทั้งสองกล่าวต่อหน้ากล้องด้วยสีหน้าเรียบเฉย ระบุว่าได้รับคำสั่งจากนายทหารระดับสูงเมียนมาให้ปฏิบัติการกวาดล้างชาวโรฮิงญาในสองพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่เมื่อสิงหาคมปี 2560 หนึ่งในนั้นระบุว่าสังหารชาวโรฮิงญาร่วม 30 คน นี่เป็นครั้งแรกที่มีการเปิดเผยคำสารภาพจากผู้ที่อ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารชาวโรฮิงญา และเนื้อหาเป็นไปในทางเดียวกันกับการสืบสวนสอบสวนของสหประชาชาติและหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชน Fortify Rights หน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าทั้งสองคนเดินทางไปกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปลายเดือนสิงหาคม
So this would suggest that there was some continuity or some coordination within the higher ranks of the Myanmar military to commit genocide and crimes against humanity. This was a highly significant aspect of their testimony.
ล่าสุดยังไม่มีการยืนยันว่าชายทั้งสองเดินทางไปศาลอาญาระหว่างประเทศด้วยสถานะใด มีการระบุเพียงว่ายังไม่มีการจับกุมผู้ต้องหา ที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยชี้แจงสถานการณ์ล่าสุด
ที่สำคัญครับมีข้อมูลล่าสุดเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เอง ก็คือมีชาวบ้านที่รอดชีวิตมาได้จาก พื้นที่ที่เป็นจุดที่สองคนนี้เขาอ้างว่าเขาประจำการอยู่เนี่ย เขาจำหน้าสองคนนี้ได้ ว่าทหารที่เข้ามาปฏิบัติการเป็นทหารที่มีส่วนในการทำร้าย ประชาชนชาวโรฮิงญา
ตั้งแต่ปี 2560 มีชาวโรฮิงญากว่า 700,000 คนลี้ภัยไปบังคลาเทศเพื่อหนีปฏิบัติการกวาดล้างของทหารเมียนมาหลังกลุ่มกองทัพปลดปล่อยโรฮิงญาปะทะกับเจ้าหน้าที่เมียนมา องค์การสหประชาชาติและหน่วยงานด้านสิทธิมนุษยชนหลายแห่งเปิดเผยรายงานระบุว่าทหารเมียนมาปฏิบัติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาและเรียกร้องให้นำตัวผู้เกี่ยวข้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในกระบวนการยุติธรรมระหว่างประเทศกรณีชาวโรฮิงญาเข้าสู่การพิจารณาคดีสองศาลคือศาลอาญาระหว่างประเทศและศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ พฤศจิกายนปีที่แล้วแกมเบียยื่นฟ้องเมียนมาต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศฐานละเมิดอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและลงโทษความผิดอาญากรณีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญา องซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมานำคณะผู้แทนเมียนมาเข้าชี้แจงและแก้ข้อกล่าวหา ที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยมองผลกระทบกรณีชายสองคนออกมาให้ข้อมูล
คือจากประสบการณ์ก่อนหน้านี้ในการดำเนินคดี ที่คล้ายคลึงกันนะฮะถ้าเปรียบเทียบได้กรณีของบอสเนียที่มีเจ้า ระดับล่างเลยนะครับออกมารับสารภาพว่าเขานั้นเนี่ยมีส่วนร่วมในการ ฆ่าชาวมุสลิมทำให้กระบวนการเอาผิดต่อการก่ออาชญากรรมระหว่างประเทศในกรณีบอสเนียเนี่ยสามารถเอาตัวคนผิดมาลงโทษได้เราก็หวังว่ากรณีของเมียนมากรณีของการประหารชาวโรฮิงญา เมื่อเริ่มจากมีพยานสำคัญ2ปากเนี่ยออกมาแล้วก็หวังว่าจะมีพยานปากอื่นๆออกมานะครับเสริมกับน้ำหนักของ หลักฐานที่เป็นปากคำจากพยานจากเหยื่อที่รอดตายมาได้จากการบันทึกข้อมูลขององค์กรสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch หรือองค์กรอื่นๆก็ดีของผู้สืบสวนของ UN ที่ถูกส่งเข้าไปก็ดีเนี่ย มันจะทำให้กระบวนการเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้นมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น
อดีตเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงเมียนมาให้ข้อมูลกับ ThaiPBS ว่าชายทั้งสองคนถูกจับกุมโดยกองกำลังอารากันซึ่งอาจจะเป็นการบังคับให้พูด พร้อมอ้างบทความริกไฮส์แมนนักเขียนชาวสหรัฐที่มีแนวคิดต่อต้านชาวโรฮิงญาประณาม The New York Times สื่อสหรัฐและองค์กรด้านสิทธิมนุษยชน Fortify Rights ที่เปิดเผยคำพูดของชายสองคนว่าเป็นองค์กรที่ไม่น่าเชื่อถือชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน